สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านนะคะมา อยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ วันนี้ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็มาเปิดงาน เชิด สิงโตแล้วก็เชิดมังกรนะคะ หน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ในเทศกาลบวงสรวงศาลเจ้าพ่อหลักเมือง หรือบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสุรินทร์นั่นเองนะคะ หรืองานงิ้วสุรินทร์นั่นเองนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็มาถึง หน้างานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอชมบรรยากาศ กันเลยนะคะทุกคนนะคะ
เปิดงานแล้วทุกคนรอ
ไปเลยค่ะ
พิธีนะคะทุกคนเนาะ ก็วันนี้ก็วันที่14ธันวาคม 2560
วันนี้ในการได้ดูได้ชมครับคิดว่าประมาณสักไม่น้อยกว่า2 ชั่วโมงเต็มนะครับที่จะได้ดูได้ชม การแสดงสิงโตนะครับแล้วก็มังกร นะครับ เนื่องใน งาน สมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองสุรินทร์ประจำปี 2567 นะครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปตัดนะคะทุกคน โอเคไป นี่ก็จะมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับขณะนี้ได้เวลานะครับได้เวลาเลยนะครับผมขอกราบเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยคณะหัวหน้าส่วนราชการครับได้ร่วมพิธีเซ่นบวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางตามลำดับต่อไปนะครับแล้วก็ขอเชิญท่าน ประธานวิญญูด้วยนะครับของคณะครับร่วมทำพิธีเซ่นไหว้พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับขอเชิญท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 สุรินทร์ด้วยนะครับ หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านขอเชิญครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราทำสิ่งที่เป็นมงคลก็จะเกิดเป็นสิริมงคลกับตัวของท่านนะครับฉะนั้นก็วันนี้ถือว่า ผู้บริหารพ่อเมืองของสุรินทร์นะครับได้ ร่วมกระทำพิธีหลังจากพิธีเซ่นพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางก็จะเซ่นไหว้สิ่งของเป็นมงคลนะครับ พี่น้องที่มาแล้วซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะก็
เรามีการเชิดสิงโตนะครับซึ่งชาวจีนถือว่าสิงโตถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับแม้เพียงเสียงคำรามก็สามารถที่จะปัดเป่าวิญญาณแล้วก็
กำลังไหว้ พ่อพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะทุกคน
สิ่งชั่วร้ายได้ครับมีความ แข็งแกร่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจความกล้าหาญจงรักภักดีผู้ใดได้ชมการเชิดสิงโตครับก็จะมีโชคลาภเจริญรุ่งเรืองนะครับ วันนี้หลายท่านพี่น้องชาวสุรินทร์ถือว่าทุกท่านนะครับได้มาร่วมเติมพลังมงคล ในชีวิตของเรานะครับ หลังจากเซ่นเสร็จนะครับ ในร่วมบันทึกในการถ่ายภาพด้วยนิดหนึ่งนะครับ สิงโตทุกคณะนะครับก็จะต้องมีการเส้น บวงสรวงนะเส้นเจ้าที่เจ้าทาง นะครับ ทุกครั้งนะครับนี่มังกรก็เริ่มมาแล้วนะมังกรก็จะได้ถือว่ามา
ไป
ทำพิธีตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งมังกรทั้งสิงโตนะครับ
เราต้องออกมาข้างนอกนะทุกคนเราต้องออกมาข้างนอก แล้วท่านผู้ว่ายังไม่เสร็จนะคะอยู่ฝั่งโน้นนะ เราออกมาก่อนนะคะทุกคนเนาะ
โอ้โหปีนี้มังกรสวยนะครับ ติดไฟแสงสีหมดเลย
สวยงามนะทุกคนสวยงามนะคะ ก็ท่านผู้ว่าก็ขึ้นบวงสรวงตรงนั้นเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะเราออกมานะ ออกมาก่อนนะทุกคน
ขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วย แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับกำลังทำพิธี บวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรก
ฝั่งนี้ท่านผู้ว่าลงมาก็จะมาตรงนี้หรือเปล่านะคะทุกคน สวยงามนะคะเนี่ยมังกร สวยงามนะคะทุกคน
ครับหลังจาก เสร็จบวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีประธานและก็คณะหัวหน้าส่วนราชการ แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็จะได้มาทำการเส้น สิ่งของที่เป็นมงคลนะครับ ในโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งสิ่งของมงคลนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับได้เป็นผู้ รับผิดชอบในการจัดในพิธีในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวความเคลื่อน
ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับหากท่านได้มีโอกาสได้ร่วม กับขบวนแห่นะครับ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ละบ้านเขาก็จะมีจัด สิ่งของมงคลนะครับเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆนะครับด้านหน้าร้านเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลทำมาค้าขาย เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงนะฮะ ตอนนี้รอบทั้งสิงโตแล้วก็ทั้งมังกรนะครับท่านผู้ชมเห็นว่า มังกรยังไม่แผลงฤทธิ์นะสิงโตก็ยังไม่แผลงฤทธิ์นาจาก็กำลังนอนอยู่นะนาจานี่ยังไม่ตื่น นะครับตื่นมาเมื่อไรก็ต้องสู้มังกรพ่นไฟก็ต้องสู้กับนาจานะครับ
ค่ะทุกคน สวยนะคะก็รอดู เชิดสิงโตนะคะ
ครับตอนนี้นะครับก็ที่จะทำการแสดงครับผมขอเรียนเชิญ กำลังว่าอยู่นะครับให้ท่านได้นั่งก่อนครับ เราท่านรองประภาสศรีจันเวียงนะฮะท่านมาแล้วนะครับ ท่านแสงดาวศรีจันเวียงรองนายกเหล่ากาชาดสุรินทร์ครับ ครับลำดับต่อไปครับก็เชิญ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ก็มี รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับก็จะได้มอบ ทุนการสมทบจากท่านพจน์อธิวัฒน์ ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ท่านผู้ว่าได้ รับมอบ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าก็จะมอบต่อให้กับคณะกรรมการจัดงานประจำปี 2567 ต่อครับขอเสียงปรบมือครับเป็นจำนวนเงิน 300,000 บาทจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับ ครับและนี้ก็ท่านผู้แทนของท่านองค์การบริหารมอบไปแล้วนะครับหลังจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็จะได้มอบให้กับประธานคณะทำงานในปี 2567 คือคุณวินยูวิริยะวินยูครับรับไป 300,000 บาทเช่นกันนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับงานจะดีได้ก็ต้องมีทุนนะครับเดิมทีเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วนะครับอบจ.จะสนับสนุน 200,000 แต่2 ปีที่ผ่านมา 300,000 นะครับเงิน 300,000 นะครับ ครับขอบคุณท่านประธานในพิธี ขอบคุณคณะกรรมการจัดงานสมโภชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณทีมงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
มังกร
นะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
เสา สวยงามนะคะปีหนึ่งได้ชมครั้งหนึ่งนะทุกคน ปีละครั้งนะทุกคนเนาะ ก็ ต้องเดือน
ครับรวมบันทึกภาพก่อนนิดนึงครับครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ผมกำลังมองหาดูครับท่านธัญพรมุกเจริญพรครับนายกหญิงคนแรกของอบจ.สุรินทร์ปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ ก็ ปีนี้ 300,000 ปีหน้าจะ 500,000 ก็ได้นะนี่ต้องฝากท่านนายกหญิงคนใหม่ด้วยนะครับ ครับทุกสิ่งทุกอย่างครับเราทำเพื่อจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราจะมีสิงโตปีนี้ก็สวยนะฮะ ปีนี้สิงโตอาบน้ำนะฮะปีก่อนๆสิงโตไม่ค่อยได้อาบน้ำสักเท่าไหร่นะฮะ สิงโตอาบน้ำเป็นสีแดงเป็นสีฟ้าเป็นสีม่วงสีเหลืองสีขาว นะครับเป็นสีขาวนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านประธาน ครับจากนี้ไปนะครับหาที่นั่งที่ยืนให้เรียบร้อยครับยกเว้นที่วิ่งไม่ต้องนะครับเพราะไม่รู้จะวิ่งไปที่ไหนเดี๋ยวสิงโตมากลัวกัด ขอเสียงพี่น้องทางอัฒจันทร์ฝั่งตะวันตกหน่อยครับ พี่น้องทางอัฒจันทร์ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เป็นกำลังใจครับ ตอนนี้สิงโตก็ต้องบวงสรวงศาลประกรรมครับ มีการบวงสรวงศาลประกรรมอยู่นะครับเพราะว่าการจะทำอะไรก็ตามในบริเวณตรงนี้เนื่องจากว่าบริเวณจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ได้มีช้าง7 เชือกนะครับแต่ ที่ชาวสุรินทร์นะครับเชียงตุนเชียงคะเชียงชัย7 เชียงนะครับได้จับช้างเผือกนะครับในอดีตนะครับที่ ออกมาถวายพระยาสุริยามรินทร์นะครับได้สำเร็จฉะนั้น เมื่อมีช้างแล้วชาวสุรินทร์ก็จะมีประกำนะประกำก็เป็นเครื่องที่เป็นของขลังนะครับอยู่ตรงไหนก่อนที่จะทำการอะไรก็ต้องมีการ เคารพสักการะมีการเส้นศาลประกำก่อนนะครับ นี่คือสิงโตนะฮะสิงโต ชาวจีนถือว่าเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่สิงโตยังไม่ได้คำรามนะเนี่ย ถ้าคำรามก็ต้องเตรียมอั่งเปาเอาไว้ <laughs> อั่งเปานี่ต้องเตรียมจริงๆนะฮะอั่งเปาเนี่ยฮะหน้าหนาวเนี่ยครับ สิงโตลูกสิงโตนะครับ ตามด้วย โชคโชคเฮงเฮงครับหกโลกซิ่วนะฮะเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเทพแห่งความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอายุยืนยาวเฮงเฮง ก็มอบทองนะฮะ ให้หมายแล้วนะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทิปอีกทิปเลยนะฮะเป็นสิ่งโชคลาภนะครับ ท่านผู้ชมอยากจะมีโชคลาภนะครับแบงค์ร้อยแบงค์20แบงค์ร้อยมา ให้กำลังใจก็ได้นะครับนี่ มีแปะยิ้มด้วยแปะยิ้ม เด็กๆกลัวนะกลัวแปะยิ้ม ถ้าแปะไม่ยิ้มเนี่ยไม่ใช่แปะยิ้มนะฮะนี่ไปแปะต้องยิ้มหน่อย นะ สิงโตมาแล้ว สิงโตกำลังเชิดเลยนะครับ สงสัยวันนี้ท่านผู้ว่าท่านรองจะหมดกระเป๋าแน่นอน <laughs> ช่วยกันหน่อยครับ บางคนเห็นแปะยิ้มก็ต้องยิ้มก่อนนะ ท่านรองวสันต์เห็นแปะยิ้มแล้วไม่ต้องยิ้มตามนะเห็นแปะยิ้มท่านรองวสันต์จะยิ้มตามด้วย ต่อแถวได้สิงโต1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะฮะ9 ตัว 10 ตัวนะฮะโอ้โห มาเยอะเหลือเกินเนี่ย แลกแบงค์พันมาได้10 ใบ ไม่พอแน่ <laughs> ปีนี้ถือเป็นปีที่ยิ่งใหญ่นะครับที่คณะกรรมการจัดงานนะครับ
รับชมวิดีโอจนจบรายการแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ
สิงโตค่ายคน เกาะดอกท้อนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ
หรือสิงโต เซียนพระบูนะครับ
สุขสวัสดีจะมี
เดี๋ยวก็จะได้ดูเรื่องของเองกอด้วยนะครับ
แก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
เองกอท่านสังเกตดูสีหน้า การแต่งตกแต่งสีหน้าของ จอมโจรมีการแปลงกรุงแปลงกายกันเรียบร้อยนะครับ นะอดีตชาวจีนมีเป็นหมู่บ้านที่ยากไร้